อ่า ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่รายการ TGM.TV นะครับ อ่า วันนี้มาอยู่กับผมแบ็คลิสเช่นเคย ก็มาอยู่ในเกม Unturned นะฮะ อ่า อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมเอง เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า ก็ อ่า บางคนก็อาจจะรู้แล้ว ก็คือมันมีโปรแล้วก็พวกก่อกวนนะ ตอนแรกก็เปิดให้เล่นฟรี แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น ห้าสิบ บาท อ่า ใช้ระยะเวลาได้ หนึ่ง เดือนนะครับ อายุการใช้งานการเข้าเซิร์ฟเวอร์ของ ของเรา โอเค นี่นะ อืม มีคนเล่นนะ โอเคครับ รองรับผู้เล่น ยี่สิบ คน อ่า มีกิจกรรมเรื่อยๆครับ อ่า ถ้าเงินเหลือรายเดือนเราจะไปทำเป็น เอ่อ ของ ของแจก <coughs> ของแจกนะ อืม ตอนนี้ขับรถมันมีบั๊กอยู่นะครับ รถมัน มันจะเหยียบได้ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ คือมันจะเตะออกเซิร์ฟว่าเราโป ก็คือวิธีการก็ขับปล่อยๆขับปล่อยขับปล่อยไปนะ อืม แล้วก็ เอ่อ วันนี้เดี๋ยวมา มาดูกัน การเอาชีวิตรอดของแบ็คลิสตัวน้อยๆคนนี้ โอเค เรากลับมาอยู่ที่นี่แล้ว โอ้เหี้ย ผีสามตัวนะฮะ ปัง ตายห่าครับ อ่า หินหาจากไหน อืม ถนนทั่วไปครับ หินหาจากไหน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบอก แป๊บนึง โอ้ โอ้โห ผีอะไรวะเนี่ย เยอะแยะหมดเลย จากถนนครับ คือ อื้อหือ วันนี้มันเป็นเมืองใหม่ นะ ใหม่ไหม ก็ใหม่อยู่ แล้วคือ อื้อหือ พระเจ้า โอ้ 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 โอ้โห ฟาร์มมันเลยครับ จริงๆ อ่า เซิร์ฟเปิดเป็น เป็น พี วี อี นะ อาจจะมีบางครั้งอาจจะปรับเป็น พี วี พี บ้าง อาจจะเป็นกิจกรรม อะไรประมาณนี้ เออ เดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยว ส่องก่อน โอ้โห เยอะมาก เยอะ เยอะมาก ถึงมากที่สุด อืม โค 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 โอ้ โอ้ เย่ โอ้ยเหี้ยแล้ว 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 มันมาเต็มเลยครับทีนี้ ไปอย่าง ไปอย่าง อ่ามา มา เออ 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 ไอ้เหี้ยมีตัวล่างด้วย เออ โอ้โห คือ คือมาเมืองนี้แบบว่า ฟาร์มสบายครับ คือผีแม่ง ผีแม่งเต็มเลย ตีไงก็ไม่หมด ถนนไหนวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ กู กูเล่นมากูยังไม่เจอหินเลย พูดจริง โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ ขึ้น ขึ้นอยู่อ่ะ ขึ้นมา โอ้ แล้วใครมันมาสร้างหาอะไรวะเนี่ย โอเค ปึ๊บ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  <coughs> มา เราจะมาหาของกันนะ คือตอนนี้ <coughs> รังสีเราไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว อืม ถ้าครบร้อยมันจะ เลือดมันจะลดนะจ๊ะ คือเราต้องหายาปฏิชีวนะ อย่างด่วน คือถ้าเราแดกอะไรเข้าไปเนี่ย บางอย่างเนี่ย เออ มันจะ มันจะเพิ่มรังสี มึงมาทีละตัวสิวะ อืม คือเมืองนี้มันเหมาะสำหรับการฟาร์มมากนะฮะ ฟาร์มเอา อี เอ็กซ์ พี นะ งึมงึม เฮ้ย คือจะเห็นว่าผีมันเยอะมาก <coughs> คือถ้าคุณหลง คุณหลงเข้ามามือเปล่าก็คือ ตายซะ <laughs> นะ อืม ส่วนตัวนะ ชอบ ชอบใช้ค้อน แม่งโหดดี อุ้ยเหี้ย ใช่ใช่ครับ ใช้จอบขุด อ่า ออกไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห ยังไงก็สบายมากครับ คือฟาร์มสบายอะ อืม คือมหายา จริงๆ จริงๆแล้วมหายา อืม ของเต็มนะฮะ เดี๋ยว ส่องของเว็บ คือกินน้ำ มันก็รังสีเราก็จะเพิ่มหรือเปล่า นั่นไง มันเป็นน้ำเหี้ยอะไรวะ อืม แปดสิบเจ็ดแล้ว ชิบหายแล้วนะจ๊ะ คือไม่กล้า ไม่กล้ากินอะไรแล้วอ่ะ กูกลัวตายอ่ะ เอาง่ายๆ อืม คือต้องหายาอย่างด่วนที่สุดเลยนะจ๊ะ ยายายา ต้องไปค่าย ค่ายทหาร ซึ่งเราไปมาแล้วเมื่อกี้ มีคนฟาร์มไปแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวเราจะมาลากซอมบี้กันนะครับ ขี้เกียจละ ขี้เกียจตี หลายรอบ ลากแม่งทีเดียวเลย มา มาไอ้คำมา มา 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 เออ มึงมา เออ มา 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 วิ่งมา มา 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 ทีละตัว เออ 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 อือหือ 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 ตีมันครับ พูดเลย ว้าว เยอะมากอ่ะ อืม อุ้ย ทำไมมึงชอบมาแบบนี้อ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ มา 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 เอิ่ม อืม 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 อยากได้ยามากเลยอ่ะ จะตายอยู่แล้วอ่ะ อือหือ ไม่โดนตบมาทีนึง อืม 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 ไม่มีอะไรให้กูเลยเหรอ เอ่ออยากได้ยาปฏิชีวนะเนะเนะแล้ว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 กูจอดรถไปไหนครับผม แย่แล้วครับ สวยแล้วครับ อืม อืม มีแม็กนี่แหว ลืมดูครับ อ่าอันนี้ฟู้ด ฟู้ดฟู้ดฟู้ด ฟู้ดฟู้ด อ่า มีปืนด้วย อ้อยพลังงานหมด เราออกจากที่นี่ดีกว่า เราไปหายากันดีกว่า เราไปหายากัน โอ้ย อาหะอาหะอาหะ คือตอนนี้เวลา เที่ยงคืนยี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับเวลาจริง ก็คือว่า ไร้คนมาก อืมอือหืออือหืออือหือเดี๋ยวเราจะไปหายากัน ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่แฟนเพจ นะครับ ว่าพี่ครับเข้าเซิร์ฟยังไงครับ อะไรอย่างงี้นะ อ่า จะมีคนถามมาเยอะมาก พี่ครับเข้าเซิร์ฟยังไงครับ เข้าผ่านฮามาชิไหมไม่นะครับไม่ต้องผ่านฮามาชินะฮะเซิร์ฟเรา โอเค มาถึงค่ายทหารแล้วนะครับ เดี๋ยว up skill ก่อนไอ้ยะเต็มแล้วครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ยินเสียงผี หลอนหลอนมาก นี่ไง อืม โอเค อืม อัพเลือดก่อนดีกว่านะ อัพอะไรดี เอ่อ อัพอะไรอัพนี่อ่ะ โอเค แล้วเราจะเข้าไปในค่ายทหารกัน คือแบบว่า น่ากลัว เล่นคนเดียวน่ากลัวมาก นี่ก็วอซีอีกใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ มันไม่มียาฮะ มันไม่มีเหี้ยอะไรให้เราเลยนะฮะ แม่งฟาร์มหมดเลย อ่า เอาเป็นว่า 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 ยอมรับชะตากรรมต่อไป เออ โอเคครับ ก็จบการ review เพียงเท่านี้เจอกล้องด้วย โอเคครับ จบการ review เพียงเท่านี้ครับผม ติดตามได้ที่แฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที เอช ดอท อันเทิร์น ครับ อืมอืมอืมบ๊ายบาย